สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง สี่ ตอนแรกบอกเลยสนุกมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเวลาดูก็ไปกดดูได้ สำหรับเรื่องนี้เนาะเริ่มต้นก็ให้ feel ของจอมโจรขุดสุสานเช่นเดียวกันมีบรรยากาศนั้นอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันเซตไปในยุคของจีน costume โบราณมากๆนั่นเองค่ะ แล้วก็เสี่ยวจ้านเองนะคะ ก็ถือได้ว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานชิ้นเอกอีกหนึ่งชิ้นได้เลย หลังจากที่เพิ่ง on air ไปแค่สี่เรื่อง ก็ถือได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นมาตรฐานใหม่สำหรับละครอิงประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงแรกเนี่ยอย่างตอนที่หนึ่งก็มีการถ่ายรายละเอียดได้เก็บครบถ้วนเลยเนาะอย่างฉากที่จริงๆก็งงเหมือนกันที่จีนเขาปล่อยให้ผ่านมาได้สำหรับฉากที่มีการบิดฆ่าเด็กผู้ชายอะค่ะ บิดคอเนาะคอหักไปเลย แล้วก็การใช้แบบมีดกระบี่อะค่ะ ปาดคอน้องผู้หญิงเออแบบตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ แบบตกใจเลยไอ้ฉากเนี้ยบอกจริง แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นฉากที่ทำให้พระเอกของพวกเราก็จำติดตา แล้วก็มันเป็นความแค้นที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจของพระเอกค่ะเรตติ้งก็ทำลายเรตติ้งทั้งของ ซี ซี ที วี แปด เนาะแล้วก็บนแพลตฟอร์มเองด้วยนะคะที่ on air นะคะ ก็นับว่าเรื่องนี้เริ่มต้นได้อย่างประสบความสำเร็จมากๆค่ะ เออแอดวานสรุปให้เลยนี่เพิ่งเริ่มเนาะ <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะคะ ส่วนเรตติ้งที่ไทยเดี๋ยวคงต้องรอเนาะว่าจะมี Database ฐานข้อมูลจากที่ไหนที่เราสามารถจะเอามาอ้างอิงเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะคะสำหรับที่แอดวานดูไปเนาะสี่ตอนแอดวานก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ มากๆเลยค่ะ คือแยกเป็นประเด็นได้ดังนี้นะคะ ไฮไลท์ประเด็นแรกก็คือการวางรากฐานนะคะ เรื่องของความระทึกขวัญค่ะ โอ้โหค่ะ การจากไปแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้น ว่าพ่อของพระเอกนั้นไปหยิบอะไรออกมานะคะ แล้วก็มีเหมือนมือประหลาดประหลาดเนี่ยตามมาด้านหลังของพ่อด้วย จากนั้นก็มีเรื่องราวของอยู่ๆเนาะพ่อก็กลับมา ตอนแรกเปิดตัวตัวโกงก่อนท่านโหที่กลับมา จากนั้นก็ เอ๊ะ ท่านพ่อเสียชีวิตเหรอ ทำไมมีข่าวลือใช่ไหมก็กลายเป็นว่าในตอนกลางคืนพ่อกลับมา แต่พ่อกลับมาก็ไอ้นั่นมาดักอยู่แล้ว คนของตัวโกงมาดักอยู่แล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงต้นเรื่องมันเป็นฉากระทึกขวัญ แล้วก็ได้เห็นดาราที่พวกเราชื่นชอบ เออแอดหวานนะชื่นชอบเฮียชุง เฮียชุงมานะคะ เฮียชุงมาเป็นพ่อของเซียวจ้านของพวกเราในเรื่องค่ะ ก็เรียกได้ว่าเอ่อเป็นขุนนางนะคะ ที่อยู่ในหอโหราศาสตร์เนาะหอดูดาวของจักรวรรดิแห่งนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบในการสร้างนะคะ แท่นบวงสรวงนั่นเองที่เรียกว่าระเบียงเฟิงซานค่ะ ทีนี้เดิมทีนะคะ โครงการเนี้ยในเรื่องเนาะมันกำลังดำเนินไปด้วยดีเลย แต่ว่าจู่ๆนะวันหนึ่งค่ะ ก็มีข่าวเนาะที่ที่ที่เขาจะสร้างกันน่ะที่เฟิงซานนั่นน่ะนะคะ ว่ามีทหารหมดสติอยู่ใต้ดิน โอ้นับร้อยร้อยนายเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ทหารก็รีบไปนะคะ รายงานท่านพ่อเลยค่ะ ควันตัวนะคะ ก็พ่อเสี่ยวจ้านก็พ่อพวกเราเหมือนกันค่ะ <laughs> ไปรายงานท่านควันตัวเลยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะก็คือมีฉากที่ทำให้พวกเราก็คิดเนาะว่าพ่อคงจะไปคว้าไอ้มันเหมือนจะเรียกว่ากำไลข้อมือไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งออกมาจากไอ้แท่นเนาะแท่นบูชาแห่งหนึ่ง จากนั้นภาพก็ตัดวูบเลยนะคะจากนั้นค่ะเราก็มาเห็นพ่ออีกทีหนึ่งตอนที่เขาย้อนกลับเข้ามาในเมืองหลวงเราก็สงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยพวกเราอะที่ดูอยู่ก็ต้องเอ๊ะปมเรื่องมาแล้วนะคะอะไรวะที่ที่พ่อไปหยิบมาแล้วอะไรนะที่มันเกิดขึ้นที่ใต้ดินแล้วมีอะไรนะคะเป็นความลับอยู่ที่พื้นใต้ดินตรงนั้นค่ะแล้วก็ทำไมนะท่านผิงจินโหเนี่ยถึงต้องการจะฆ่าเขาเพื่อจะเอาสิ่งนี้มาให้ได้นะคะจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสงสัยปมเรื่องใหญ่ๆประการแรกในบทละครทั้งหมดที่แบบเออเปิดตัวมาเลยค่ะทีนี้มาที่ไฮไลท์ที่สองนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระเอกเราเสียครอบครัวไปแล้วเนาะมันก็จะมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างคนที่มาช่วยชีวิตพระเอกไปแล้วก็คนที่ใส่หน้ากากแล้วก็โยนพระเอกไปเหมือนกับให้มันไปมีอาจารย์เพื่อที่จะศึกษาวิชาฮวงจุ้ยนะคะเป็นเวลาถึงสิบปีคือใครเออมันก็เป็นเรื่องราวที่เป็นปมเรื่องเนาะก็มีชายสวมหน้ากากลึกลับนะคะมาช่วยเขาไปจากนั้นก็มีอาจารย์นะคะอาจารย์นี้ก็เรียกได้ว่าใจเด็ดมากเลยหนึ่งคนในนั้นสอนพระเอกเสร็จแล้วเผาตัวเองเลยนะคะชาปนกิจ bye bye เลยค่ะทำให้พวกเราก็รู้ว่าพระเอกของพวกเราก็เป็นแบบเออเป็นศิษย์คนสุดท้ายเนาะของท่านอาจารย์ที่ปล่อยผมนะเพื่อนๆส่วนท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะเอาล่ะท่านใดที่ดูก็จะนึกออกแหละเนาะว่าว่าว่าเป็นอาจารย์ท่านไหนนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านหน่อยนะเพื่อนๆไปดูละครตามมานะคะ <laughs> เพราะว่าเรารู้กันว่าคือแอดวานไม่ลงรูปจากจากเรื่องอยู่แล้วนะคะไม่อยากให้ช่องมีอันตรายค่ะเราก็คุยกันเหมือนพอดแคสต์ละกันนะคะต่อมานะคะก็จะมีประเด็นสำคัญไฮไลท์ไฮไลท์นะคะที่ที่แบบคนเหล่านี้คือเขาเกี่ยวข้องกับพ่อของพระเอกอย่างไรบ้างทำไมต้องทุ่มเทขนาดนี้นะคะคือคำพูดเนี่ยคำพูดของเหล่าบรรดาอาจารย์เอ่ยแล้วก็เหล่าบรรดาของท่านที่ใส่หน้ากากเนี่ยคือเขาจะพูดว่าพวกข้าเนี่ยพวกเราคือพวกเราพวกข้าทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อเจ้าตั้งแต่วันที่เจ้าได้รับการช่วยเหลือนะคะซึ่งณจุดนี้โอ้โหค่ะเป็นความอบอุ่นของพระเอกแต่ว่าพระเอกเองเนี่ยคือในช่วงหลังๆเนาะในช่วงหลังจากตอนที่สี่พวกเราคนดูเราก็งงเหมือนกันอันไหนที่อาจารย์พูดจริงอันไหนที่อาจารย์พูดเล่นวะคืออาจารย์น่ะวิชาสุดท้ายก็คืออย่าเชื่อ <laughs> อย่าเชื่อคำพูดของคนห้ามคาดหวังห้ามอะไรทั้งสิ้นนะคะคือทุกคนน่ะจะบอกพระเอกเป็นในๆอยู่แล้วว่าต้องเชื่อแบบเออสัญชาตญาณของตัวเองและตนนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยคือถ้ามีความไว้ใจเกิดขึ้นกับใครเมื่อไหร่ตรงนั้นแหละเป็นจุดอ่อนค่ะซึ่งพระเอกของพวกเราอ่ะผ่านแค่ครึ่งเดียวนะไอตัวไอตัววิชาสุดท้ายเนี่ยค่ะน่าจะเรียกว่าวิชาใจแข็งเนาะพระเอกของพวกเราผ่านแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งประโยคต่างๆที่เหล่าบรรดาอาจารย์แล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือเขาพูดเนี่ยมันเป็นความหมายที่ลึกซึ้งมากๆเลยแต่ก็เนาะก็คงจะเชื่อได้ บ้างบางส่วนแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่ก็บอกพระเอกไกลๆว่าห้ามคาดหวังใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยครอบครัวนะคะของพระเอกของพวกเราเนาะตอนนี้เปลี่ยนชื่อพระเอกเปลี่ยนชื่อจากจือหนูเป็นจังไห่เรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆแล้วไม่ได้มีหน้าที่การงานสูงส่งอะไรก็เป็นขุนนางแบบเจ้าหน้าที่ธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกของหอสังเกตการของดาราศาสตร์นะคะหอดูดาวของจักรวรรดินะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มพ่อของพระเอกก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรมากมายเพราะว่าต้องทำตามหน้าที่ไงเก่งฮวงจุ้ยก็ต้องแบบเหมือนกับเออไปสร้างเนาะตรงไหนดีต่อประเทศชาติอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเสริมฮวงจุ้ยให้กับราชบัลลังก์หรืออะไรก็ว่าไปมีหน้าที่สร้างอย่างโน้นอย่างนี้อะไรนะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีศัตรูอะไรมากมายซึ่งจุดนี้ก็ต้องมาดูกันว่าไอ้ของสำคัญที่ไอ้เจ้าเอ่อไอ้เจ้าโหอยากได้เนี่ยมันมีความสำคัญต่อไอ้ประเทศชาตินี้อย่างไรบ้างนะคะหรือว่าจะสามารถทำให้โหนี้ก่อกบฏหรืออะไรหรือเปล่าพันก็ยังเป็นคำถามมากมายอยู่ในหัวใจของพวกเราคนดูด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะที่ทะเลนั้นน่ะมันจะต้องมีอะไรอยู่นะคะซึ่งเป็นเบาะแสอยู่อีกแน่ๆเลยค่ะความลับเบื้องหลังมันคืออะไรล่ะเอารอไปก่อนจ้าเรื่องมันเพิ่งเริ่มมานะคะสี่ตอนเองอ่ะทีนี้มาดูถึงการเล่าเรื่องเนาะผ่านภาพของผู้กำกับการออกแบบเรื่องราวต่างๆนะคะก็จะบอกได้ว่าก็จริงๆแล้วเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้หมุนรอบตัวพระเอกของพวกเรานะเพื่อนมันหมุนรอบตัวของท่านพ่อของพระเอกซึ่งพระเอกของพวกเราก็จะต้องตามหาข้อมูลต่างๆมาปะติดปะต่อเป็นจิ๊กซอว์ด้วยนะคะเพราะเพราะฉะนั้นพระเอกถึงจะถึงจะเข้าใจว่าตัวเองนั้นสิ่งที่ที่รู้อยู่แล้วในใจคือต้องแก้แค้นนะคะแต่ว่าแต่ว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทั้งทั้งพ่อเนี่ยคือต้องเสียชีวิตแล้วก็โดนตามล่ามาขนาดนี้แล้วก็ถูกแบบครอบครัวถูกทำลายล้างลงแบบด้วยความโหดร้ายขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือทีมหลักตลอดทั้งตลอดทั้งละครทั้งเรื่องเลยสำหรับเรื่องนี้นั่นเองค่ะวิชาฮวงจุ้ยเนาะที่เรียนได้ยินแว่วๆตรงศัพท์จีนว่าจงเหิงใช่ไหมคะจงเหิงอะล่ะค่ะแล้วก็มีวิชาที่พระเอกของพวกเราเรียนเนาะสรุปว่าเป็นสามวิชาใหญ่ๆด้วยกันที่เรียนมาสิบปีนะคะนั่นก็คือวิชาฮวงจุ้ยวิชาฮวงจุ้ยนั้นก็รวมกับการสร้างแล้วก็การถอดสลักอะไรต่างๆด้วยอันนี้รวมอยู่ในฮวงจุ้ยจากนั้นก็มีเรื่องของการทำนายดวงค่ะทำนายดวงก็จะดูตำแหน่งของดวงดาวเนาะรวมอยู่ในศาสตร์นี้ด้วยนะคะแล้วก็ศาสตร์ที่สามก็คือการทูตค่ะเพื่อนๆศิลปะแห่งการทูตนั่นก็คือการพูดศิลปะแห่งการแบบโน้มน้าวนะคะให้คนนั้นเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะถือว่าเป็นสามแขนงนะคะที่พระเอกของพวกเราเรียนมาค่ะในตอนแรกเลยนะคะในตอนที่พระเอกของพวกเราเป็นเด็กเนี่ยและตอนได้เจออาจารย์ใหม่ๆเนี่ยโอ้พระเอกของพวกเรากลางมากประมาณว่ามาเลยมาเลยข้านะจะเรียนจะเรียนวิชาต่อสู้ไอ้วิชายุทธอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอาจารย์ไม่สอนอาจารย์บอกว่าวิชายุทธน่ะใครๆก็ใครๆก็เรียนได้เนาะไอ้ชกชกหมัดหมัดอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะเก่งแต่ว่า คือศัตรูอ่ะไม่ได้มีคนเดียวศัตรูมีเขามีกองทัพเป็นของตัวเองเขาเป็นท่านโห <laughs> เพราะฉะนั้นไอ้วิชานั้นอ่ะเออเก็บปิดใส่กล่องไปเลยนะคะก็เลยแบบเอออาจารย์ก็บอกว่าต้องเรียนวกฮวงจุ้ยเรียนทำนายดวงเรียนศิลปะการทูตนี่แหละแล้วหลังจากนั้นนะตอนเด็กๆอ่ะสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการศัลยกรรมนะคะเปลี่ยนหน้าตาก่อนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหพระเอกของพวกเรานั้นเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะโอ้เนาะที่จีนเขาผ่าตัดเสร็จไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะต้องมีแผลเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าติดเชื้ออะไรหรือเปล่า <laughs> พอผ่าตัดเสร็จก็พันหน้าน้องเขาไว้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณแบบเออสักแบบเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยก็ค่อยถอดออกแล้วก็จะเห็นว่าหน้าตาหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะหน้าตาเป็นคนใหม่ขึ้นมาแล้วโอ้โหค่ะสุดๆเลยนะคะเป็นสุดยอดเทคโนโลยีในสมัยของจีนโบราณเลยค่ะเรียกได้ว่านะคะออกแบบมาได้น่าทึ่งมากเลยนะคะเนื้อเรื่องแล้วก็คุ้มค่ากับการรับชมมากๆเลยช่วงแรกนะไม่ได้กระพริบตาเลยเพื่อนๆเพราะว่ากระพริบตาแล้วเดี๋ยวดูไม่ทันนะคะซับไทยมันก็วิ่งเร็วเช่นเดียวกันค่ะก็เห็นได้ว่านะคะชีวิตพระเอกนั้นลำบากยากเข็ญแล้วก็หลังจากนั้นพอกลับเข้ามาเมืองหลวงเองก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเอ่อเล่าถึง part ที่ตอนเข้ามาเมืองหลวงแต่ว่าตอนนี้เขาก็เดินทางเข้าสู่เกมแล้วล่ะค่ะเกมแล้วเขามาแบบคราวนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยคือเขามาด้วยความรู้นะคะเดี๋ยวเขาจะต้องมาเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะพาพวกเราไปทางไหนนะคะเอาละค่ะเมื่อพิจารณาจากเนื้อหาแล้วแล้วก็พิจารณาจากนั่นแหละเสี่ยวจ้านแล้วเนาะของพวกเรารวมทั้งนางเอกเองเปิดตัวมาก็ก็โอเคอยู่นะเออบทบาทโอเคอยู่แล้วก็เคมีเหรอตอนนี้เพิ่งเริ่มเรื่องเนาะก็ยังไม่ค่อยมีเคมีเท่าไหร่แต่แต่รู้ว่าพวกเขาได้คุยกันเยอะมากเลย <laughs> บางทีเราก็งงโอ้โหตายแล้วยืนคุยกันแบบคนแปลกหน้าสองคนยืนคุยกันเยอะมากนะคะแล้วพระเอกของพวกเราท่าทางคือแบบโอ้ friendly มากเลยแต่อาจจะเป็นด้วยความที่แบบอาจารย์ก็สอนมาเนาะถึงแม้ว่าข้างนอกจะแสดงว่าเป็น friendly หรือว่ายิ้มหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าต้องคอยระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นด้วยความที่มีต้นฉบับเนาะซึ่งเขียนมาในกลุ่มของจอมโจรขุดสุสานซึ่งมันก็ลึกลับอยู่แล้วนะคะพอมาดูภาคขยายเรื่องราวเออว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็กลายเป็นเออความแปลกใหม่แล้วก็เป็นความคุ้มค่าที่นานๆทีจะมีซีรีส์แนวนี้ให้พวกเราดูกันนะคะมาไฮไลท์เนาะประเด็นที่สามที่แอดหวานแยกๆมาไว้ก็คือเครื่องแต่งกายแล้วก็อุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆนะคะซึ่งเขาก็พยายามจะสะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาของสมัยจีนโบราณนู้นนะคะในระยะที่ย้อนไปแบบเป็นพันๆปีอะไรประมาณนี้คือเขาก็มีเรื่องราวของการถอดสลักการแบบเออคือให้เราดูไงการตั้งค่ายกลซึ่งเราก็จะเห็นว่าโอเคมันก็ไม่ได้ดูว่าเป็นค่ายกลที่ต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรยุ่งยากแต่มันเป็นการถอดสลักการเป็นการเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่อ ต่อความเขาเรียกว่าทุกอย่างอะปริศนาที่มันอยู่ที่มันอยู่แล้วสามารถจะถอดสลักในค่ายกลได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเออพ่อของพระเอกสอนมาอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นเรื่องของตำราวิชาฮวงจุ้ยอะไรก็ว่าไป ซึ่งเราก็ได้เห็นพระเอกของพวกเราก็นึกเนาะย้อนไปเห็นไปถึงพ่อตอนสอนอยู่อะไรบ้าง แล้วก็นอกจากนี้มีเรื่องราวของฉากเมืองหลวงก็อลังการมากเลยนะคะ ตึกอะไรเงี้ยก็คุ้นเคยพวกเราดี <laughs> พวกเราดูซีรีส์จีนมาหลายเรื่องแล้วนะคะ ตึกนั้นสะพานนั้นโอ้พวกเราจำได้ดีค่ะ เอาละค่ะ ก็ในตอนที่พระเอกของพวกเราเดินเข้าไปเนาะพวกดอกไม้ไฟกระพริบอะไรทั้งหลายคือมันเปิดตัวเมืองหลวงมาด้วยความสวยงามสมกับความเป็นเมืองหลวงจริงๆเลยนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองมีความคึกคักนะคะ แล้วก็รู้ว่าเออเอาล่ะ ต่อไปนี้เนี่ยไอ้จุดนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับความวุ่นวายในเมืองหลวงแล้ว ที่ที่เซียวจ้านที่ที่พระเอกของพวกเรานะเข้ามาก็คือจากมาจากภูเขาและแม่น้ำเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ จุดนี้ก็น่าสนใจว่าพระเอกของพวกเราซึ่งไม่ได้เคยมีประสบการณ์กับไอ้เมืองเมืองที่มันวุ่นวายขนาดเนี้ยพระเอกของพวกเรานั้นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวมากแค่ไหนนะคะเอาละค่ะก็ในฐานะของละครจีนโบราณแนวอิงประวัติศาสตร์แล้วก็ poli political นะคะก็คือแบบการเมืองเน้นๆเรื่องเนี้ยการเมืองเน้นๆเลยเดี๋ยวพอพระเอกเข้าสู่ราชสำนักได้พวกเราก็จะเห็นนะคะว่าโอ้โหบทพูดของพระเอกแล้วก็การกระทำของพระเอกเนี่ยมันจะต้องเลิศแน่ๆเลยโอ้ <laughs> อันนี้บอกไว้ล่วงหน้าเลยนะคะคาดหวังคาดหวังค่ะเอาละค่ะก็เชื่อว่าเรื่องนี้นะคะจะต้องปังปุริเย่แน่ๆเลยแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องลุ้นด้วยเนาะว่า บทมันจะดีไปอย่างนี้นะคะตลอดหรือเปล่าเพราะว่าบางทีแล้วเริ่มต้นโคตรจะดีนะคะทำให้มันมีท่อนฮุกมากมายซึ่งดึงคนดูให้มาดูแต่ว่าพอต่อไปบทมันก็จะมีความเฉื่อยลงอะไรแบบนี้ไหมเหมือนที่เราก็เห็นมาจากในละครนะคะหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะขอให้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะคะในอนาคตนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะท่านใดดูเรื่องนี้แล้วบ้างเอ่ยนะคะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็สามารถที่จะมาพูดคุยในช่องคอมเมนต์ได้นะคะก็เป็นเรื่องราวของรสนิยมนะของการดูซีรีส์นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ก็ถ้าใครเขาบอกว่าเออชอบก็โอเคใช่ไหมถ้าบอกว่าไม่ชอบเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ที่หลังก็ไม่ต้องไปลุมโจมตีนะคะก็อย่างที่บอกว่าความคิดเห็นมันเป็นเรื่องราวของรสนิยมในการที่คนเขาชอบซีรีส์แนวนี้แนวไหนอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่เขาเนาะเราก็คอมเมนต์ในส่วนของเราไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะช่วยกันรักษาบรรยากาศนะคะของการพูดคุยค่ะสวัสดีค่ะ